กับสุดท้ายเกิดคู่กันธรรมกับภัย เปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาล ใจคนตรงใจฟ้าเรียดภัยมีหรือ ใจไม่ซื่อคิดชั่วร้ายภัยมหันต์ หากบัดนี้ไม่มีภัยลงเก็บกวาด จะไม่เหลือปราดสักคนเห็นเป็นแก่นสาร จึงให้เกิดน้ำลมไฟมารอนราน กำหนดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดภัยกระจายทั่วโลก ส่งรากศพพญามารห้ามาก่อเรื่อง หมื่นพันวิธีเก็บคนชั่วอยู่เนืองเนือง ดินฟ้าเสื่อมครบกำหนดหมดสิ้นชะตาการ อีกเพราะเหตุคนก่อกรรมพร่ำอาฆาต ถึงโอกาสงบบัญชีหกหมื่นปีแล้ว หยกกับหินชั่วกับดีถึงทีแบ่งแนว ประตูนรกเปิดปลดปล่อยผีทวงหนี้ชีวิต มืดสนิทหน้าสะท้านวิญญาณวาบวูบ ใช้หนี้เคยทำเวรกรรมเงินทองเคยจองพันผูก โลกจะถูกสูบด้วยลมมหันต์ถอนรากถอนโคน ตายเจ็ดส่วนอีกสามส่วนทุกมหันต์กระดูกถมกันเลือดท่วมใหญ่เป็นสายน้ำ ถึงคราวสิ้นแผ่นดินฟ้าชะตาการ แม่สงสารไม่ให้ลูกถูกทำลาย หย่อนสายทองเปิดจุดสว่างทางปัญญา ทั่วดินฟ้าอนุตตรธรรมนำแพร่หลาย สีอานครองธรรมการรวมศาสตร์ไว้ หลิงเมี่ยวในกายภาพเทียนหรันคุมงานธรรม มอบหมายสีอานถือองค์การเทวันช่วย ต่างอำนวยแสดงบุญญามาเสริมส่ง แม่บัญชาเหล่าพุทธาไม่เหลือหลง แบ่งภาคลงทุกโพธิสัตว์โสดามาเกิดกาย ไม่พ้นไฟประไรกันรอดไปได้ กำหนดภัยแม่สั่งความ แต่น้ำตาเป็นเลือดนอง มิอดใจทำลายหยกหมกกับหิน จึงตัดสินหย่อนสายทองล่องเรือกู้ ทุกหนทางหมื่นพันสายไม่ชุบชู ชีวิตอยู่หนทางเดียวคือขอวิถีธรรม เรียกลูกรักปราดเมธีที่รู้คุณ เร่งสร้างบุญขึ้นฝั่งเถิดหนา อย่ามัวเตร่ ได้วิถีอนุตตรมาอย่าลังเล ลาภยศทั้งเพจงตัดใจได้ด้วยปัญญา อยากจะรอดภัยทุกเข็ญเร่งสร้างบุญ พระจะหนุนให้ลูกสำราญตามบัญชาแม่ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง เมื่อจิตเห็นแก่ตัวของมนุษย์สะสมจนไม่มีวิธีเปลี่ยนแปลงได้ มหันตภัยก็จะมา ธรรมะมาเพราะมีเพศภัย ภัยเกิดจากใจเรียกหา ขอเพียงใช้ธรรมมากล่อมเกลาจิตมนุษย์ ภัยพิบัติก็จะคลี่คลายไปโดยธรรมชาติ พระโอวาทพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แสนเศร้า เมื่อถึงเวลาของเพศภัยหนึ่งรอบ ก็เพื่อให้ทุกคนได้ประจักษ์สัจธรรมความไม่เที่ยง ต้องรู้จักชำระเวรกรรม อย่าได้ถูกเวรกรรมไล่หลัง สังคมนี้ประเทศนี้วงการธรรมนี้ รวมทั้งตัวท่านเอง ล้วนมีโชคชะตาที่ดีและร้ายปะปนกัน เหตุใดจึงไม่อาจรอดพ้นเกณฑ์กำหนด เป็นเพราะพวกท่านไม่ตั้งปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีความมุ่งมั่นเพียงพอ จึงไม่อาจพลิกผันกลับคืนมา เบื้องบนได้อาศัยจังหวะโอกาสต่างๆ มาเมตตาตักเตือนพวกเรา ภาพยนตร์เรื่องนี้แม้จะมีภาพสยดสยอง เจตนาเพื่ออาศัยภาพเป็นสื่อกลาง